ออกตันี้ากโยมทั้งหลายก็พากันลัางไรเข้ามาในวัดในแต่ถอนนี้นะขวัญจัดงานได้ดีหลายยิ่งใหญ่อลังการหลายเดี๋ยวไปดูมันจะเป็นอะไรเก็บภาพรายแหวนอะไรเองด้วดลูกค้าดอกใหญ่เออเอาเที่ยวสบายดีจะไละในเหตุเกี่ยมศียานาโคศงพระสอนเศร้าดีนะสบายดีสวัสดี เียมอยู่จังหน่อยแต่กองฮอดแล้วก็กองอาทาพองเออเออตอนนี้กําลังห่างๆค่ะเกียมอยู่สบายดีเดี๋เจ้าภาใหญ่เพิ่นเนาะ ศาส,สนาเป็นแสงเทียนสองทานคนหงศาส,สนาเป็นวางหนามซมส,มสนดานงสวยศาส,สนาเป็นบนนอนคนหงอาคนอนน้อ,นองใคุณเประศีรัตนไตรไเดกะขอนอนมัจาการพระเทวมุทราคณะสงฆ์ถูกอาตม์อาทีใจถึงนิมนต์มาห่วงในงานเทรพิเศษพดสงฆ์ในมันนี้ตามกรรมบรรยากาศ อันสดชื่นแจ่มใสดุจด,ดีมั่งคุ้นดีสว่างดีพึงเรื่องดีมอืมอ,มอนี้เนาะก็ถือว่าเจ้าภาพเจ้าสถทธาลักและวก็บาอาจารย์พระบุเข,ขาก็ได้พ,พะดะระที่ยังหนักเด็กกะพระอาจารย์ใหญ่อาทีตย์ได้ถึงนิมนต์มาหวนในมันนี้กะ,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 ะกรรมีพบาอาจารย์คำสมโพธิเมธีพระอาจารย์ใหญ่สมพงศ์เมธิติโตกะได้มานังเป็นประธานในพิธีอ่าต่อไปกะ ขอสุวิธีไหว้พระหักศีลดังนั้นก็ขอแจ,จ้กเจ้าภาพเจ้มามวัดสัทธารักในทั้งพ่อแม่ครูอาจารย์คณะสงฆ์มาผู้โดยแมนทานเลี้ยงสวัสดที่บํารรดเด็กกับพ่อปกครองทางนั่นสงสงบทุกสุขวงนาฏปีได้เป็นสัทธารักในงานดังกล่าวอขออนุโมทนาส่วนบุญกุศลกับเขาอวมิธีไหว้พระหักศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะมาสัมพ <rico> ุทธ <Murray> ัสสะนะโมมาสัมสสตัวะสัมมาสัมพุทธัสทีฆะทุกขังปะระคันธะพุทธบูชาัมมะบชาสังชาบะเวดาเจ้าทมีดุขเทวดาอากสาเดาพมมะเทดา พร้อนั้งเจ้างิะถาณผูกประหักษาในวัดว่าอาหารสถานที่ดีจงฟังยังคำว่าพระเจ้าเป่าห้องลูกมาทําได้เป็นคำของพระมูนีผู้ประเสริฐขอเต่าเจ้าพาอพระฤกษงราบเั้นั้นซาโตเมสุนันโตจงพร้อมกันลงมาลุโมธนาเป็นสักขีพาะญาณในงานเทราพิเศษสุดปรดิตฐมงคลอยู่ในสถานที่นี้เวลานี่นั่นแดกอภาเทอ เลียนพี่น้องทางนายนั่นเลโก้กระเทือนสานทุสานทุสานทุอนุโมทังนะครับเอาไว้จอบมเอาไหมจอบจอบทีมงานแหงดอกเกียบแหงเด็กกะนนี้มนต์พระอาจารย์นำหน้าพัฒนางเด็กกะทีมงาน

เดพอายกันไปแห่อกเไที่อรอจุ่วัดสุทวะรรักแปจมวังวบเฮาอในมีวิธีเทีนราิเสียโขนสงอ่าพระอาจารย์เทพรไสห้องจาุริการวัดวัดสุทวารรักแปะจมวังอ่อบงเฮาที่จะได้ทำพิธีที่วัดเป็นจับ่าจะสัมผัสดกกเพื่อนมนา อา่ด้มาหวงในงานในวันนี้เนาะเอาเปิดพิมพแหงนี้ก็บอากาศเอาอากาศจอมเพลยงปกป้งเสียง เวลานี <ersch> <S <S ้อาจากที่ว่าจะไจ้ิญเขาสูโค้ชเนี่เนาะจากทั้ง่ารเตือนผ่าเพล่เพ่จากทั้่าผ่าุ๊บนกดกียวห้อยกับเจริญเขาซูฮงโค้ชแลวโค้สมิตาพิเศษจากน้าพิลคนสทธเฉพาะกากที่สะพานใหญข้าวจาก็พชอชขนาดประธานกอนตามมาแล้วกากที่เจ้าภาพเจ้าซากททาเนาะ ตามรายต่อผู้เสพภาคต่อรั n บาลจะลดลดพบที่ติดสินนะครับผตาเาุยากคเาเนาะอ่อคนยากคเาสิจากันต่างๆให้ได้มารวมในเจ้าพิเศษบุนีเนาะกให้นหลังจากพี่อเากนว่า้คุี่จพเจ้าสถานใหญ่กําลังสิเป็นคนทดก่อนเนาะ ที่อภิภาษาสลาเวราแดอภิเตกะถาภะวะตะนะกาตะ <muchas> <muchas>

หลัทเฮียร์เนี่ยเฮียร์เนี่ยเฮียร์เนียสุวรรณตัตนาะกกองนัสงแระกาเรา้อปัจจัยการพัฒนาเทศใส่หลวงเลยพระตานี้แต่จข้อหนจท่าเป็นศนย์กางอนเกิดเมื่อเพียงเกิดมาสุดทาย เดียวเดราชวนที่นเด็กๆต่ต่อไปหนึ่งหนึ่งสองสามสกเปดเก้าสินอ่าจเกาสเอ๋อปุ๊บวันใดมีจิตใจใสศรัทธาลมใส ในพุทธศาสนาต่างกองรถสงเทราพิเศษเป็นอนิสงส์อันมากอันยิ่งใหญ่และพระพุทธองนนค์ก็ได้ยกเรื่องเรานิทานความเป็นมาในสมัยพุทธกาลอีกเป็นทุธท่านดอหนึ่งซึอง,งกรองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงยกขึ้นมาว่าในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าึงงงาางางา่งมีพระนามบาที่ปังกรโรพุทโธ ขอจเจริญพรมายังทานเวียงสวัสดิ์ศีพันดอนและทานนางสมบิไลวงสุข,ขวงพร้อมโดวยลูกหลานเป็นเข้าเป็นจะมรดสทาตลอดถถึหยาดที่มาโมทนาทั้งหลายทุกทุกทานในงานพิธีอันสำคัญดังกล่าวเป็นไปด้วยความหลับลื่นสดสื่นในกองบุญกองกุศล ตีสายทานสัทธาเป็นจัาพาและศรัทธาอันแห่งกาได้บวรพุทธศาสนาการตั้งกองฮดส่์เทระพิเศษให้แก่ประสงค์องค์ข้าเจ้านับว่าเป็นการสางบุญสางมหากุศลอันยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งเป็นอย่างข้าจังเหตุกองฮดและมีดีไปที่มาแนวใดอนเนห็นโดยสันสันยนยอข้ามาฮดสงนี่แม่นเป็นภาษาลาว ขั้นม่าหายภาษาถรำหรือว่ภาษาที่เป็นลักเป็นลักแทแตรกแมนเทราพิเศษเดี๋ยวจิขยายความใบฟังโพสงโพดเอาน้มเนยเนี่ยโพดนี่คือความหมายตรงๆเลยโพดสงกับพระนี่เนี่ยคำพระบาลนี่พระสงนามเลยเห็นบอกคนอื่นก็ผ่านนี่เหมือนพระอาบน้าโมเมนเลยพระสงนามนี่นะพระเจ้าใส่บัคขมาพุทธสงแต่จริงนี่หนามอบน้ำหอม น,นำพบนำพร้อมกับเป็นนามบริสุทธิ์สมัยก่อนเนี่ยเอานำสางแล้วก็ไปเอานำานาบอ่อหนาออกบ่อที่โบบ,บกจะเขือมันมีอะไรเขาเอินมานำานเรื่องอันนี้เป็นนาบริสุทธิ์ในการพุดสงแต่กาะทำพิธีกรรมในการพุดสงและคาว่าเท е รา,าพิเศษขมาอภิเศษแปลว่ายกขึ้นใครเข้าใจว่ออาอภิเศษแปลภิเบายิ่งใหญ่เสกะไปว่า เสกสรรปั่นแต่งยกขึ้นให้ยิ่งใหญ่ให้สูงส่งเพราะฉะนัน้นสิจาพศสงพระองค์ไหนออกตัวใหญ่ยุงย่งก็จะเกิดศรัทธาจังโหดเกิดเลื่อมใสในปฏิปทาของพระอาจารย์องค์นั้นจึงโหดไหนเนาะขมาเทรานี่ขมาเทราและกับ,บวกอภิเศษหมายถึงว่าพระองค์นั้นต้องขอไฟน้พ่อแม่ครูอ,อาจารย์องค์ไหนหดบนถึงหาปัญาพระองค์นั้นต้องดวดมาแล้ว เป็นผ่าโสงมาแล้วสีพัรษาเกินไปได้หาพรรษาคัดสีพัรษาลงมาเอว่อนวะอโนเพื่อว่าวนาวกับภุ่มคัดหาพรนสาเพื่อนแบบเทระหมายเราเป็นผ่ญญาผูู้ใหญ่แล้วเป็นอาจารย์สูตรหนาคก็ได้สีพรรษาเกิดไปเป็นอุปย์ได้จะมีระเบียบการแน่ไหนเพราะฉะนั้นองค์ที่จะนี่ต้องหาพัรษาเกินไปเไปพื่อจะเอิ่นวาเทระพิเศษเทระบวกอัพิเศษสนธีการเป็นเทระพิเศษมัยว่า ยกใ,ให้พระเทราองค์นั้นเป็นผู้สูงส่งด้วยความเคารพขอเจริญพร